เรามาต่อกันที่ข้อมือนะคะ หรือว่านิ้วมือนะคะ อันนี้คือนิ้วมือ เราจะทำการบริหารนิ้วมือในท่าต่างๆ ดังนี้นะคะ ในการหมุนนิ้วมือแบบนี้นะคะ เราจะหมุนทีละนิ้วแบบนี้นะคะ เพื่อให้นิ้วมือแต่ละนิ้วมีการเคลื่อนไหวนะคะ หมุนแบบนี้ หมุนทีละนิ้วเลยนะคะทำนิ้วละ 5-10 ครั้งได้เลยนะคะ ในกรณีที่มีนิ้วติดหรือว่านิ้วไม่สามารถกางได้นะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ ยืดนิ้วก่อนนะคะ ยืดในท่านี้ ให้มันเหยียดก่อน แล้วจากนั้นก็งุ้มมือลงในท่ากำนะคะ แล้วก็เหยียดกางออกค่ะ แล้วก็งุ้มลงแบบนี้นะคะ ในท่าทางในฟังก์ชันที่น้องๆไม่มีความเจ็บปวดนะคะ ถ้ารู้สึกตึงๆให้หยุดนะคะ แล้วก็อย่าลืมให้น้องๆออกแรงช่วยด้วยนะคะ ไหนลองกำมือสิคะกำมือคุณครูสิ เก่งมากเลยอ่ะแบมือค่ะกำมือคุณครูสิคะ เก่งมากเลยค่ะ แบมือค่ะ ค่ะ ประมาณนี้อย่าลืมนำไปฝึกที่บ้านให้น้องๆด้วยนะคะ